สวัสดีค่ะ แอน Ma share นะคะ ซึ่งวิดีโอนี้นะคะ แอนจะมาแชร์วิธีการใช้งานLeonardo AI นะคะ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ช่วยในการ generate ภาพนะคะ เห็นรูปภาพบนหน้าจอไหมคะ ซึ่งภาพอันนี้นะคะ แอนไม่ได้ออกแบบเองหรือว่าสร้างเองนะคะ เพียงแค่เราเขียน prompt คำสั่งให้ AI ช่วย generate ภาพออกมาค่ะ และนอกจากนี้นะคะสำหรับวิธีการเขียน prompt นะคะ แอนก็จะใช้ในส่วนของ Chat GPT ช่วยในการเขียน prompt ให้กับเรา เดี๋ยววิดีโอนี้ไปดูวิธีกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งาน Leonardo AI กันเลยนะคะสำหรับวิธีการใช้งานง่ายๆเลยค่ะ ให้เราค้นหาคำว่า Leonardo AI บน Google Search เลยนะคะ จากนั้นก็เข้าไปที่เว็บไซต์นี้เลยค่ะ leonardo.ai นะคะ พอเราเข้าไปแล้วก็จะพาเรามาที่หน้านี้ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องล็อกอินเข้าไปใช้งานก่อน อาจจะเป็นสำหรับวิธีที่ง่ายนะคะ ก็แนะนำให้ล็อกอินโดยใช้ Gmail นะคะ นี่เลยค่ะ get start ตรงนี้เลยค่ะสำหรับวิธีการใช้งาน ตรงนี้นะคะเขาจะให้เราล็อกอินเราก็เลือกเป็น Google นะคะ อันนี้จะล็อกอินด้วยอีเมล ก็คือวิธีที่ง่ายที่สุดนะคะ เราก็เลือกอีเมลที่เราต้องการจะล็อกอินเข้าไปใช้งาน เสร็จแล้วก็ดำเนินการต่อนะคะ รอสักครู่นะคะ เข้ามาที่หน้าตัวเว็บไซต์เรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าเว็บไซต์นะคะเขาจะพาเรามาที่หน้านี้ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวป้อนชื่อก่อนนะคะ เขาก็จะให้เราใส่ชื่อเสร็จแล้วเราก็เลือกว่าทำไมเราถึงสนใจตัว Leonardo AI อันนี้นะคะ เราก็เลือกไปเลยค่ะ ตามความสนใจของเราเลย เปิดอันนี้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ next ค่ะ ก็เป็นอันนี้ อันนี้ก็เลือกโอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ทีนี้เราก็เข้ามาในหน้าของ Leonardo AI เรียบร้อยนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นภาพที่คนอื่นเขาเจนไว้นะคะ อันนี้เราจะเห็นใช้งานแบบสาธารณะเนาะ ทุกคนจะสามารถเห็นภาพที่สมมติว่าคนอื่นเขามาสร้างไว้อย่างเงี้ยเราก็จะเห็นเหมือนกัน ซึ่งตรงนี้เราสามารถดูได้นะคะว่าในการที่เขา generate ภาพอันนี้ออกมาเขาใช้คำสั่งอะไรเขาเขียน prompt แบบไหน ยกตัวอย่างนะคะ เราคลิกไปที่รูปภาพนะคะ เราก็จะเห็นตรงนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น prompt detail รายละเอียดที่เขาสร้างเขา create ภาพอันนี้ออกมา ซึ่งเราสามารถนำตรงนี้นะคะ ไปเป็นไอเดียในการสร้างภาพของเราได้เช่นกัน อันนี้ก็เป็นอีกทริคหนึ่งนะคะที่เราจะใช้ เดี๋ยวเราไปที่หน้าที่เราจะสร้างตัว คำสั่งของเราดีกว่านะคะ เรามาที่ตรงนี้เลยนะคะ create new image ค่ะ อันนี้จะเป็นเวอร์ชันฟรีนะคะ แล้วก็จะมีอีกเวอร์ชันที่เราต้องสมัครเป็นสมาชิกนะคะสำหรับเวอร์ชันฟรีเราสามารถใช้งานได้ 150 โทเค็นนะคะ ซึ่งตัวนี้เขาจะนับเป็นโทเค็นเวลาที่เรา generate ภาพออกมา แล้วก็ในแต่ละครั้งที่เราป้อน prompt คำสั่งเข้าไป แล้วเรากด generate ตรงนี้นะคะ โทเค็นของเราจะถูกใช้ไป 12 โทเค็นในแต่ละครั้งที่เรา generate นะคะ ในจำนวน 150 โทเค็นอันนี้นะคะ เราจะนับเป็นวันค่ะ ซึ่งถ้าเราอยากใช้มากกว่านั้นเราก็สามารถใช้ในรูปแบบที่เสียเงินในการสมัครสมาชิกได้นะคะเราก่อนอื่นไปที่ Chat GPT ก่อนนะคะ เมื่อเราเข้ามาใน Chat GPT หน้านี้แล้วสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าอยากจะใช้งาน Chat GPT อันนี้นะคะทำยังไงเหมือนเดิมเลยค่ะ เรา search เข้าไปใน Google Search นะคะ แล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์ OpenAI นะคะ อันนี้นะคะ กดเข้าไปแล้วก็ล็อกอินเข้าใช้งานด้วย Gmail ได้เช่นกัน ก็จะมาที่หน้านี้ ตรงนี้เราจะป้อน prompt สำหรับตัว Chat GPT นะคะ ก็คือในส่วนนี้ค่ะแอนจะให้ตัว Chat GPT เขาช่วยเขียนคำสั่ง prompt ที่เป็นภาษาอังกฤษให้กับเรา เห็นไหมคะ เวลาที่เราใช้งานเนี่ย บางทีเราไม่ได้มีพื้นฐานในเรื่องของภาษาอังกฤษ ไม่ได้มีพื้นฐานในการออกแบบการดีไซน์อย่างนี้เราก็สามารถทำตรงนี้ได้เช่นกัน ไปดูตัวอย่าง อันนี้เป็น prompt ตัวอย่างที่เตรียมมานะคะ อย่างนี้เลยค่ะแอนก็เขียนไปว่าจะสร้างภาพ3มิติโดยเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นภายในโปร่งโล่งมีพื้นที่โรงจอดรถข้างใน ผนังกระจกตกแต่งภายในบ้านด้วยเฟอร์นิเจอร์ที่สวยงามมีสระว่ายน้ำท้องฟ้าสีสดใสแล้วก็มีแสงแดดส่องนะคะ แล้วก็บอกเขาว่าฉันจะให้ AI generate ภาพ เขียน prompt คำสั่งให้หน่อย เมื่อเราเขียนแบบนี้แล้วเสร็จแล้วเรากด enter เลยค่ะ เรามาดูกันนะคะ เห็นไหมคะ นี่เลยค่ะ ตัว Chat GPT เขาก็จะช่วยให้เราเขียน prompt ที่เป็นรูปแบบของภาษาอังกฤษให้กับเรา จากนั้นเรา Copy ตรงนี้ไปได้เลยนะคะ prompt ที่ Gemini AI ให้มาก็ Copy ไป เสร็จแล้วก็ไปหน้าตัว Leonardo AI ของเรานะคะ เราก็วาง prompt ตรงนี้เลยค่ะ เสร็จแล้ว generate prompt ตรงนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูสังเกตด้านบนเห็นไหมคะ ตรงนี้เมื่อสักครู่จะเป็น 150 โทเค็นพอเรา generate ไป 1 ครั้งนะคะ ก็จะเป็นเหลืออยู่ที่ 138 โทเค็นค่ะเมื่อกี้ก็คือวาง prompt แล้วก็ generate เลย จริงๆ เราจะต้องมาตั้งค่าตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัว เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างแรกกันก่อนละกันค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้สไตล์ภาพตามนี้เลยที่เราป้อน prompt เข้าไป ทีนี้เดี๋ยวเราปรับแต่งใหม่ เราจะใช้คำสั่งเดิมเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าเราจะมาตั้งค่าในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะคะ เราจะมาตั้งค่าสไตล์ของภาพ ซึ่งตอนแรกเป็นแบบ Dynamic เดี๋ยวเราจะเลือกเป็น Stock Photo ละกันค่ะ ตัวนี้ก็ไม่ตั้งอะไร อันนี้ก็เป็นอันนี้ค่า default ไป เพราะว่าเราใช้เวอร์ชันฟรี เราก็ไม่สามารถเลือกอะไรได้เยอะมากนะคะ อันนี้ก็เป็นขนาดภาพค่ะ เราอยากได้ภาพสัดส่วนภาพแนวไหนนะคะ แล้วก็ในส่วนของภาพอันนี้เขาบังคับให้เรา generate ครั้งหนึ่งก็คือ 4 ภาพไปเลย ทีนี้เราเปลี่ยนแค่ตรงนี้นะคะ เมื่อกี้เป็น stock photo เดี๋ยวเรามารอ generate ใหม่ ว่าเราจะได้ภาพแบบไหนนะคะ เดี๋ยวรอตัว AI เขา generate ภาพออกมาให้เราสักครู่นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะสำหรับวิธีการเขียน prompt ที่เราจะเอามาป้อนใน Leonardo AI ไม่ว่าจะเขียน prompt ใน Chat GPT ก็เช่นกันค่ะ ตอนที่เราเขียนเป็นภาษาไทย เขียนรายละเอียดเป็นภาษาไทยอะค่ะ ให้เราลง detail เข้าไปว่าเราต้องการภาพแบบไหน มีอะไรบ้าง องค์ประกอบเป็นแบบไหน ยิ่งเราสามารถลง detail ได้เยอะเท่าไหร่นะคะ จะทำให้ตัว AI เขา generate ภาพออกมาได้ตรงกับความต้องการของเรามากขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ก็สวยไม่แพ้กันค่ะ แบบนี้เลย อันนี้เป็นตัวอย่างภาพที่ AI เขา generate ออกมาให้เรา เห็นไหมคะ ซึ่งตรงนี้เราสามารถใช้กับภาพอื่นๆก็ได้เช่นกันนะคะ เห็นไหมคะ เพียงแค่เราเขียน prompt คำสั่งที่เราได้มาจากตัว Chat GPT นะคะ แล้วก็นำมาวางในตัว Leonardo AI แล้วก็ให้ตัวเว็บไซต์เขา generate ภาพออกมาให้เรา เราก็จะได้ภาพสวยๆ แบบนี้มาเลยค่ะ ก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะว่าเราอยากได้ภาพสไตล์ไหน อยากได้ภาพอะไรนะคะ ก็ไปเขียน prompt ใน Chat GPT ก่อน เสร็จแล้วค่อย Copy มาใช้ในตัว Leonardo AI ค่ะ หรือว่าถ้าใครมีเทคนิคดีๆ ก็สามารถคอมเมนต์มาแนะนำกันได้นะคะ ถ้าเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตาม กดไลค์และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ